อีกองค์อัยรา
ครับคุณผู้ชมครับ
เตียงดวงจิตดวงวิญญา
ตอนนี้ก็
องค์มหา
จะเริ่มเข้าสู่นะครับ
ปฐมกษัตรา
การพิธี
ผู้บุญบารมี
บวงสรวงบูชา
จึง
นะครับ
ปรม
อนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางหว่างนะครับซึ่ง
สำลัน รำโมดตำตูนเสียสา
ท่านเป็นเจ้าเมืองคนแรกนะครับของ จังหวัดสุรินทร์นะครับ
ខ្ញុំសូមអញ្ជើញ ដួងចិត្ត
แม่นายพิธีก็คือแม่น้ำผึ้งเมืองสุรินทร์นะครับตอนนี้
វិញ្ញាណ និង បរម គ្រូ สถนะธรณี พื้นแผ่นดินสุรินทร์ ถิ่นอารยธรรมนานเนาแต่บรรพกาล ខ្ញុំ បួងប្រជាសុរិន្ទសូមរាយរំធវដ្ឋវាយបរមគ្រូអង្គភមថៅនិងគ្រូសានបកម្មដំរីហើយទាំងបរមគ្រូผู้กอบលើ งานช้าง สุรินทร์ปีพ.ศ. 2503រហូតដល់ជូនพ.ศ. 2505 สถิตมาในเมืองสุรินทร์ ยวบจนដល់បច្ចុប្បន្ន มหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์ ครบ60 ปี
ค่ะสำหรับพิธีบวงสรวง พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะในช่วงนี้จะขอนำเรียนทุกท่านเข้าสู่ช่วงพิธีเปิดการจัดงานมหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์นะคะประจำปีพุทธศักราช 2563 นะคะ ขอเรียนเชิญท่าน อดิเทพกมลเวชนะคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ที่ท่านกล่าวรายงานพร้อมด้วยท่านนายอำเภอทุกอำเภอนะคะได้ยืนแถวด้านหลังนะคะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์และกราบเรียนเชิญท่านสุวพงศ์กิติพัฒน์พิบูลผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะคะพร้อมด้วยท่านหัวหน้าส่วนราชการนะคะได้ยืนแถวด้านหลังท่านประธานในพิธีค่ะ
ส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดสุรินทร์ สำหรับในปีนี้ได้มีการจัดกิจกรรมต่างๆในบริเวณงานอาทิเช่น การแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้าน จัดแสดงบ้านโบราณ การจัดลานผ้าไหม ลานเกษตรอินทรีย์ ถนนศิลปะ อาหารพื้นถิ่นสุรินทร์ และจำหน่ายผลิตภัณฑ์ 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ เพื่อเป็นการสนับสนุนนโยบายของรัฐบาล ในการสร้างงานสร้างอาชีพและเพิ่มรายได้ให้กับประชาชนในท้องถิ่น และเนื่องจากในปีนี้ครบรอบ 60 ปี งานมหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์จึงได้จัดลำบวงสรวงพระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวาง เพื่อน้อมรำลึกถึงคุณงามความดีของเจ้าเมืองสุรินทร์ซึ่งเป็นที่เคารพศรัทธาของประชาชนชาวจังหวัดสุรินทร์โดยมีผู้นำ
แรกค่ะขอเรียนเชิญการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ
ลำดับที่ 2 องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ครับ
ลำดับที่ 3 เทศบาลเมืองสุรินทร์ค่ะ
ลำดับที่ 10 ธนาคารกรุงไทยสำนักงานเขตสุรินทร์ครับ
ลำดับที่ 11 บริษัทบ้านดีสถาปนิกออก